สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะวิธีการใช้งานในส่วนของแอป แล้วก็ Sena Bluetooth 20S นะคะ ก่อนอื่นถ้าเราเปิดบลูทูธขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกับมือถือเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็สามารถเข้าแอปได้เลยค่ะ แอป Sena นะคะ SENA Sena สีแดงนะคะ สามารถรับดาวน์โหลดได้ใน App Store แล้วก็ Play Store นะคะ โหมดแรกนะคะ เราจะเข้าสู่โหมด Basic Setting นะคะ จะเป็นการตั้งค่าทั่วไปของ Bluetooth นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าที่เครื่องเนี่ยเขาเซตมาให้อยู่แล้วนะคะ ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ แต่ว่าเราจะมีเปลี่ยนอยู่บางโหมดนะคะ เช่น โหมดของ motion sensor นะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็น disable นะคะ เพื่อที่ว่าพอเวลาเราขับรถเร็วๆเนี่ย Bluetooth คิดว่าเคาะหรือเขย่ามันก็จะเป็นคำสั่งเสียงขึ้นมานะคะ เราก็ปิดตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นส่วนของ HD Intercom นะคะ ถ้าอยากจะให้สัญญาณของการคุย Intercom ได้ไกลขึ้นนะคะ เราสามารถปิดโหมดนี้ได้นะคะ แต่เรื่องของสัญญาณความชัดก็จะลดลงด้วยเช่นกันนะคะ ต่อไปโหมดของ 8 Way Intercom นะคะ ถ้าIntercom มากกว่า 4 คนขึ้นไปนะคะ เปิดไว้เลยค่ะ ที่อันนี้ก็คือจะเป็นการตั้งค่าทั่วไปนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นในโหมดของ Speed Dial นะคะ โหมด Speed Dial นี้ก็คือจะเป็นการตั้งค่าเบอร์คนสนิท 3 เบอร์นะคะ เราก็สามารถใส่เบอร์ลงไปได้เลยนะคะ จากนั้นกดโอเคนะคะ ตั้งได้ทั้งหมด 3 เบอร์ แล้วก็สามารถมาเปลี่ยนทีหลังได้ตลอดนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นโหมดของ FM Radio นะคะ ก่อนอื่นเราจะเปลี่ยนตรงนี้นะคะ เป็นเอเชียก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็สามารถเลือกคลื่นสถานีได้เลยนะคะ ทั้งหมด 10 คลื่นนะคะ ขอแนะนำว่าให้ตั้งทีเดียวเลยนะคะ 10 คลื่น โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ 2 อันข้างล่างนะคะ จะเป็น Quick Guide แล้วก็ User Guide นะคะ เราสามารถดาวน์โหลดเข้ามาเก็บไว้ได้เลยนะคะ ถ้าดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าซูมแล้วก็รอสักพักหนึ่งมันก็จะชัดนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นโหมดของ Group Intercom นะคะ อันนี้จะตั้งค่าได้ต่อเมื่อทุกคนใช้ 21 เท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็ไม่สามารถตั้งค่าในนี้ได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องเปิดเครื่องของบลูทูธเครื่องอื่นๆก่อนนะคะ เอามาอยู่ใกล้ๆกันนะคะ แล้วก็เปิดเครื่องนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ไปที่ Group Setting นะคะ และทำการเพิ่มเพื่อนเข้ามาค่ะ แต่ขณะที่เรากดบวกเนี่ย มันก็จะสแกนค้นหา บลูทูธตัวอื่นๆนะคะ ที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ เข้ามา ค่ะ อันนี้นะคะ มันก็ จะเพิ่มเพื่อนเข้ามาโดยอัตโนมัตินะคะ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่า ตัวไหนเป็นของใครนะคะ เราก็สามารถกด test ได้ค่ะ พอกด test แล้วก็กด yes 1ทีนะคะ ถ้าสีแดงนะคะ ไปกระพริบอยู่ที่เครื่องไหนก็แสดงว่าเป็นตัวนั้นนะคะ เดี๋ยวขอลองกดอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเครื่องซ้ายมือเครื่องแรกด้านบนนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็บวกเพื่อนเข้าไปค่ะ แล้วก็ชื่อนี้เราสามารถแก้ชื่อได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวลองเทสดูอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ไฟสีแดงกระพริบนะคะ เครื่องขวาบนนะคะ แล้วก็เพิ่มเขาเข้าไปค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องซ้ายล่างนะคะ ที่กระพริบสีแดง ซึ่งมันจะมีเสียงด้วยนะคะ ต่อไปเพิ่มเครื่องสุดท้ายนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็เพิ่มเพื่อนเข้ามาหมดแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เรากดติ๊กถูกด้านหลังให้หมดนะคะ แล้วก็ Save to Sena นะคะ แล้วก็กด yes ค่ะ อันนี้เราสามารถตั้งค่า favorite group ได้ทั้งหมด 3 กลุ่มด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เครื่องทั้ง4นี้ก็ ปิดเครื่องนะคะ รวมถึงตัวหลักด้วย
Hello. Phone connected.
ค่ะ จากนั้นเราก็เข้าที่แอปอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็เปิดเครื่อง ตัวอื่นขึ้นมาใหม่นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ ลองเข้ามาดูในกลุ่ม Intercom อีกรอบนึงนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ตะกี้เมื่อสักครู่เนี่ยเราเพิ่มเข้ามาทั้ง4ตัวแล้วนะคะ ค่ะ แล้วทีนี้นะคะ เราสามารถที่จะ กดเรียกกลุ่ม Intercom ได้จากตัวหลักที่เราตั้งเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ที่ เป็นตัวที่ตั้งในแอปนะคะ วิธีการกดเรียกกลุ่ม Intercom นะคะ เราจะกดปุ่มด้านล่างนะคะ ปุ่มนี้นะคะ ค้างไว้ประมาณ 2 วินะคะ
Group Intercom.
พอกดแล้วนะคะ ก็รอสักครู่นะคะ ไฟสีเขียวๆนะคะ ก็จะค่อยๆกระพริบนะคะ ทีละเครื่องนะคะ จนครบทั้งหมด4เครื่องนะคะ
Group Intercom connected.
ตอนนี้นะคะก็คือเชื่อมต่อกันหมดแล้วทั้งหมด5ตัวนะคะ รวมกับตัวหลักด้วยนะคะ อันนี้ก็คือสามารถคุย Intercom ได้เลยนะคะ ไม่ว่าใครจะพูดอะไรมาก็จะได้ยินทั้งหมดนะคะ แล้วก็ในส่วนของบลูทูธตัวนี้เนี่ยนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อนะคะ ได้ที่ www.senathailand.com นะคะ หรือสั่งซื้อทางไลน์ก็ได้ค่ะ Sena Thailand นะคะ และอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็คือทาง Facebook นะคะ BT Bike Shop ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ